รีวิวปล่อยรถคันนี้นะครับ Space Cab Highlander 1.9 LDA ครับ สีบรอนซ์เงิน BOS นะครับ บรอนซ์เงินไอเบิร์ก รถของคุณอดุลนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม27 บาท 59 สตางค์เติมไป 74.6 ลิตร 2,060 บาทครับ รถที่ไปส่งนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ของคุณอดุลครับ เป็น Space Cab Highlander 1.9 LDA สีบรอนซ์เงิน ลงลายแม็กใบพัดสีดำขอบเงิน GTR ฮอกคิวครับผม 7:29 นะครับ เราเริ่มเดินทางจากโชว์รูม isuzu อึ้งก้วนไต่นะครับ สาขาพุทธมณฑลสาย 4 ครับผม เราเริ่มออกจากโชว์รูมพุทธมณฑลสาย 4 นะครับ ของอึ้งวันไต่ตอน 7:36 นาทีครับ มุ่งหน้าเข้าสู่ถนนพุทธมณฑลครับ เพื่อจะไปถนนเส้นบรมราชชนนีกันต่อครับ การจราจรค่อนข้างติดนะครับ พอเริ่มเดินทางช้า ตอนนี้ 7:43 นาทีครับ เรากำลังขึ้นสะพานเพื่อเข้าสู่ถนนบรมราชชนนีนะครับ 7:52 ครับ สิ้นสุดถนนบรมราชชนนีนะครับ เราจะเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนกาญจนาภิเษกครับผม 7:54 ครับ เปลี่ยนจากกรุงเทพเข้าสู่จังหวัดนนทบุรีครับผม สิ้นสุดทางที่จะไปบางปะอินนะครับ เดี๋ยวเราก็จะตรงไปต่อสู่ถนนหมายเลข 9 นะครับ เพื่อมุ่งหน้าสู่ถนนสุขุมวิทอีกทีหนึ่งข้างหน้าเป็นมหา จุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครับผม โอ้โห รถติดหนักมาก มุ่งหน้าสระบุรีนะครับ เลยมหา จุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครับ 8:34 มุ่งหน้าสู่ถนนสุขุมวิทอย่างเป็นทางการนะครับ ตรงไปเราจะเลยจากจังหวัดนนทบุรีนะครับ เข้าสู่จังหวัดอยุธยาแล้วก็ไปสู่สระบุรีต่อครับ 8:41 ครับ เข้าสู่อำเภอวังน้อยจังหวัดอยุธยาครับผม เข้าสู่จังหวัดสระบุรีนะครับ ตอน 8:50 นาทีครับ 9:07 นาทีครับเข้าสู่ตัวเมืองสระบุรีนะครับ แต่ว่าเราก็จะข้ามสะพานตรงนี้ เพื่อมุ่งหน้าสู่จังหวัดนครราชสีมาต่อไปครับผม 9:13 นาทีนะครับ เราก็อยู่ที่แก่งคอยครับกำลังเดินทางไปสู่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดนครราชสีมาต่อไปครับ 9:22 ครับ เราก็สู่ ผาเสด็จนะครับ ตรงเครือปูนซีเมนต์ครับผม ตอนนี้ 9:29 ครับ ก็ขอต้อนรับสู่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาอย่างเป็นทางการครับผม ตอนนี้ 9:41 นะครับ ก็สู่แยกปากช่องกับเขาใหญ่นะครับ แถวแถวโลตัสปากช่องครับผม มุ่งหน้าสู่เขื่อนกันต่อไป ตอนนี้นะครับเราก็สู่เขื่อนด่านขุนทดแล้วนะครับผมตอน 9:55 นาทีครับ อีกแค่กิโลเราถึงวัดสรพงษ์นะครับผมมุ่งหน้าเข้าสู่ตัวเมืองโคราชต่อไปครับ ตอนนี้ 10:07 นาทีจ้า ตอนนี้ 10:34 ครับงานเข้าครับ ลืมเลี้ยวซ้ายครับไป ถนน304เพื่อมุ่งเข้าสู่ขอนแก่นไม่ทันครับเดี๋ยวต้องเลาะเมืองตัวโคราชเข้าไปอาจจะแวะกินข้าวก่อนนะครับลืมเลย มุ่งสู่ถนนหมายเลข2ต่อไปก่อนนะครับหาข้าวกินครับผัดหมี่โคราช 10:46 ครับไหนๆเราก็หลงมาแล้วเราก็มาแวะไหว้ย่าโมกันนะครับผมตอนนี้อยู่ที่ประตูชุมพลครับหาที่จอดรถก่อน
ถนนหมายเลข2อีก131 กิโลเมตร
ครับตอนนี้ 11:52 นาทีนะครับเราก็ขับเข้าสู่เส้นทางหลักหมายเลข2สักทีหนึ่งครับผม ลุยกันต่อไปยาวๆครับ น่าจะเข้ามหาสารคามไม่ผ่านขอนแก่นนะครับ เราสู่แยกระหว่างโนนสูงกับอำเภอพลนะครับเราก็ตรงไปเรื่อยๆครับผมตอนนี้เที่ยง4นาทีครับ ตอนนี้เที่ยง17นาทีนะครับเราก็สู่แยกที่อยู่ระหว่างอำเภอพลกับอำเภอพิมายครับผมแถวดอนชมพูครับ ตอนนี้เที่ยง24นาทีนะครับก็เป็นแยกอำเภอคงกับอำเภอพลครับผม ถนนทำตลอดทางขับลำบากนิดนึงครับตอนนี้เราถึงสภ.คงโคราชเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เที่ยง42นาทีนะครับเข้าสู่แยกสีดาที่จะเลี้ยวเข้าไปประทายครับผมเดินทางต่อไปเรื่อยๆจ้า บ่ายโมงตรงเป๊ะครับก็เข้าสู่บ้านไผ่เมืองพลเรียบร้อยครับ บ่ายโมง16นาทีนะครับเข้าสู่อำเภอบ้านไผ่ครับเพื่อมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดขอนแก่นจ้า ตอนนี้บ่ายโมง22ครับเป็นแยกบรบือนะครับถ้าเลี้ยวขวาเราเข้าสารคามได้ครับแต่ว่าถนนมันอาจจะชนบทนิดนึงเราลดความเสี่ยงกับตัวรถครับก็เลยจะมุ่งหน้าเข้าสู่ขอนแก่นแล้วเดี๋ยวค่อยเลี้ยวขวาเอาเป็นทางหลักจะดีกว่าครับ บ่ายโมง47ครับก็เข้าสู่จังหวัดขอนแก่นอย่างเป็นทางการครับผม บ่ายโมง51นะครับเราจะเบี่ยงซ้าย
เบี่ยงซ้ายเล็กน้อยเข้าสู่ถนนกลางเมือง
เพราะเราจะไม่ได้เข้าตัวเมืองขอนแก่นนะครับเดี๋ยวรถมันติดเนาะเราไปเลี่ยงเมืองดีกว่านะ บ่ายโมง54นะครับเดี๋ยวเราเลี้ยวขวานะครับเข้าสู่ถนนหมายเลข230เพื่อมุ่งหน้าไปกาฬสินธุ์นะครับเป็นเส้นเลี่ยงเมืองของขอนแก่นครับผม ต่อไปเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับเพื่อเปลี่ยนเส้นทางไป ถนนหมายเลข12นะครับมุ่งหน้าสู่กาฬสินธุ์ต่อไปครับผม ตอนนี้บ่าย 2:16 นาทีนะครับอยู่ดีๆฟ้าก็รั่วมาจากไหนไม่รู้ครับผมอยู่แถวเชียงยืนนะครับผม จ้ะน่าจะพายุฤดูฝนเลยละจ้ะ
สี่แยกร้านเรืองบุญพาณิชย์ ทางด้านซ้าย ไปยังถนนหมายเลข2322
แต่ดูแล้วถนน2322น่าจะเป็นถนนชนบทครับ แล้วก็ฝนตกด้วยไม่เสี่ยงดีกว่าเรายอมอ้อมไปสัก20กว่าโลนะครับเข้าสู่ถนนทางหลักน่าจะดีกว่านะครับ ตอนนี้บ่าย 2:19 นาทีครับ ตอนนี้บ่าย 2:26ครับในที่สุดเราก็เข้าสู่จังหวัดกาฬสินธุ์แล้วครับผม บ่าย 2:33 นาทีเข้าสู่ห้วยเม็กแล้วครับผม
ถนนหมายเลข213
ก็ครับเลี้ยวซ้ายเข้าสู่กาฬสินธุ์ต่อไปครับผมตอนนี้อยู่แถว ยางตลาดครับ บ่าย 2:43ครับเข้าสู่แยกไปเขื่อนลำปาวแต่เราจะตรงไปจ้าอีก5 กิโลเมตรถึงกาฬสินธุ์ครับแยกตรงนี้เราต้องเลี้ยวซ้ายครับผม ตอนนี้บ่าย 2:49ครับเราก็ต้อง
เบี่ยงซ้ายเล็กน้อยเข้าสู่คูไดแองซามัคคี
ตามนั้นครับถนนหมายเลข2449ครับ ตอนนี้บ่าย 2:54นะครับเราถึงตัวอำเภอเมืองของกาฬสินธุ์แล้วครับเราจะเลี้ยวซ้ายเข้าสู่อำเภอสหัสขันธ์บ้านของลูกค้าครับผม บ่าย 3:10 นาทีครับถ้าเลี้ยวซ้ายไปเขื่อนลำปาวอันนี้เราตรงไปสู่อำเภอสหัสขันธ์อีกประมาณ20 โลครับผมก็ถึงอำเภอของลูกค้าแล้วครับ ตอนนี้บ่าย 3:18 นาทีเราก็ถึงอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์เรียบร้อยนะครับทริปนี้นะครับเราเดินทางมา662 กิโลฮะ ประหยัดน้ำมัน14 โลลิตรครับผม เหลือน้ำมันอีก525 กิโลเมตรครับ ตอนนี้ 4:01 นาทีนะครับผมก็ต้องกลับมาสู่ตัวอำเภอครับจากสหัสขันธ์มาสู่ตัวอำเภอของกาฬสินธุ์เพื่อมาหารถกลับบ้านนะครับเพราะว่าแถวสหัสขันธ์เนี่ยไม่มีท่ารถเนาะ
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
ตอนนี้ถึงท่ารถของกาฬสินธุ์แล้วครับสถานีขนส่งผู้โดยสารกาฬสินธุ์ครับ ตอนนี้ 4:16 นาทีนะครับห่างจากบขส.ประมาณ500 เมตรเราก็เข้าสู่ไพบูลย์โมเตลครับผม
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
ก็อยู่ใกล้ดีครับ <laughs> จองเลยแล้วกันเนาะ วันนี้ฝนตก ฟ้าถล่มที่หน้าต่างป่าคิดถึงแสนบ้าน
เบี่ยงขวาเล็กน้อย
ไม่นอป่า เริ่มเดินทางตอน 6:33 นะครับนัดลูกค้าไว้ 7 โมงถึง 7 โมงครึ่งครับผม ออกจากหน้าโรงแรมครับประมาณ35 นาทีถึงจ้าฝนตก ตกเรื่อยๆจ้ะนี้ 7:30 พอดีเป๊ะเลยฮะ <laughs> ถึงบ้านลูกค้าแล้วครับหลังคาฟ้าๆเนี่ยครับผม ก็สภาพดินแดงครับลุยกันมา คงต้องจอดหน้าบ้านเนาะโอเค
อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามที่ช่องทางเพจ Sand Isuzu หรือ YouTube Sand Isuzu ด้วยนะคะ บ๊ายบาย